สวัสดีครับผมกับยายสมครัวบ้านๆครับ มื้อนี้ก็อยู่ในเมนูหอยคือเก่าครับผม นี่ก็คือเมนู ผัดหอยแมงภู่น้ำพริกเผาใบโหระพาครับผม นี่ครับเครื่องปรุงเขาก็มีนี่แหละคือเป็นน้ำมันหอย รสดีน้ำตาลชูรสครับ เครื่องเทศเขาก็มีพริกกระเทียมครับโหระพาเอามาลงมือเฮ็ดนำกันครับ พริก10 เม็ดครับ โขลกปนกับกระเทียมครับผม โขลกหยาบครับกระเทียมประมาณ6-7 กีบครับ โขลกให้ละเอียด ประมาณหยาบๆครับบ่ละเอียดเกินไป มันใส่กระทะประมาณครึ่งทัพพีครับ เริ่มต้นเรามาผัดพริกกระเทียมมาเลยครับผม ผัดให้หอมครับ หอมได้ที่แล้วเราก็มาปรุงกันเลยครับผม ปรุงก่อนเลย ครับ น้ำมันหอยลงไปครับประมาณทัพพีหนึ่ง น้ำมันหอย ตามด้วยน้ำพริกเผาครับ เผา นี่ครับผม ตอนปรุงรสนะครับ จาง ประมาณช้อนโต๊ะครับ ปรุงรสดีครับผม ปรุงรสตามชอบครับ ซีอิ๊วขาวครับผม ประมาณช้อนโต๊ะครับ ครับนี่ก็ปรุง ขั้นตอนปรุงก็เสร็จเรียบร้อยไปตอนนึงแล้วครับเอาไปมาปรุงรสอีกทีหลัง ตามด้วยครับหอยครับผมหอยแมงภู่ครับ หอยตัวใหญ่ครับประมาณ ครึ่งโลครับผม ครับให้สุกครับผม ครับ นี่ก็ปรุงเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ผัดหอยจนสุกแล้ว ตามด้วยใบโหระพาครับผม ผัดให้เข้ากันกับใบโหระพาครับ เป็นกลิ่นหอม ใบโหระพาสลดนี่ก็ถือว่าใส่ได้แล้ว นี่ก็มักใบโหระพาอยู่ครับ ใส่หลาย นี่ก็เป็นเมนูเฮ็ดกินแบบง่ายๆคือกันครับผม หลังจากเลิกงานมาก็เฮ็ดกินแป๊บเดียวครับ กินกับข้าวสวยร้อนๆครับผม ประหยัดเวลา เสร็จแล้วครับ นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม นี่ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม เมนูผัดหอยแมงภู่น้ำพริกเผาใบโหระพาครับ เฮ็ดกินหลังเลิกงาน กินกับข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ รสชาติแซ่บถืกใจคักอีหลีครับ เมนูแนะนำจากยายสมครัวบ้านๆเด้อครับ สำหรับเมนูนี้ก็สวัสดีครับผม